แล้วคันนี้อนาคตมีจะจูนเพิ่มไหมพี่ต้น
เห็นเขาว่ามันยังจูนไม่ได้นะ
อ๋อมันเป็น
ถ้าจูนได้ก็ไปแน่นอนครับ
อ๋อเตรียมจูนด้วยด้วย
ใช่ใช่ถ้าจูนได้ก็ไปแน่นอน
ครับผมอย่างพอเปลี่ยนท่อมาแล้วความรู้สึกแตกต่างกับรถเดิมไหมพี่
ผมว่าเสียงมันเพราะขึ้นอะเวลาเหยียบเงี้ยแล้วเวลายกอะ
อ่าฮะ
เนี่ย เสียงมันค่อนข้างเร้าใจ อ่ะ
มันจะมีแบบปุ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 บหน่อยหนึ่งถูกไหมพี่
เวลายกมีปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่คือยังไม่ได้จูนนะ
อ่า อ่าครับผม
ยังไม่ได้จูนแล้วก็ผมว่าอัตราเร่งก็
ครับผม
ทันใจอ่ะ
อ่าฮะ
เรียกว่าทันใจน้ำมันก็ลดทันใจเหมือนกัน
อ่าฮะ <laughs>
ประมาณนี้แล้วก็เท่าที่ลองขับมาตอนนี้เพิ่งใช้มาแค่200โลนะผมว่ามันเป็นรถที่ตอบสนองดีมาก
ครับผม อ่า อ่าฮะ
ทั้งช่วงล่างทั้งพวงมาลัยแล้วก็
อ่าครับผม
เรื่องของอัตราเร่งเนี่ยประมาณนี้ครับ
อ่าครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนไปดูเจ้า BMW M340i ตัว lci ใหม่ล่าสุดเลยนั้นเพื่อนนี่เลย นี่วันนี้ก็มาบุกที่ Auto Addict นะครับวันนี้จะพาไปดูรถของพี่ต้นนะเพื่อนมาดูซิว่าระดับพี่ต้นเจ้าของ Auto Addict เขาจะแต่งรถไปถึงไหนแล้วว่าเขาแต่งอะไรไปบ้างนะเพื่อนเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะเป็นไงหล่อไหม โคตรหล่อเลย M340 ตัวใหม่นั้นเพื่อนอะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยไปดูนะเพื่อนว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงเนาะทำไมพี่ต้นแกถึงมาเล่นตัวนี้เพราะว่าแต่ก่อนแกขับตัว G20 ตัว plug-in สีน้ำเงินอยู่นั้นเพื่อนอะสิ่งที่ผมชอบเลยอันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่า M340 เขาให้ กระจกมองข้างที่เป็นทรง M3 G80 มาให้นั้นเพื่อนเป็นไง โคตรโหดเลยนั้นเพื่อนอะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาดูนะว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างแต่บอกก่อนนะว่าคันนี้มีทำท่อมาด้วยนั้นเพื่อนอะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับผมไปครับทุกคนไปหาพี่ต้น Auto Addict กันเลยครับผมพี่ต้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมต้นครับเจ้าของร้าน Auto Addict ครับ
ครับผมวันนี้ขออนุญาตมาชมรถใหม่หน่อยนะพี่ต้นครับผมต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนพี่ต้นคือขับ G20 ตัว plug-in ถูกไหมพี่
ใช่ 330e
ครับผมทำไมครับผมทำไมถึงมาเลือกจบตัว
ตัวก่อน lci ครับ
M340 lci พี่ต้น
คือผมมองว่าผมขี้เกียจชาร์จ
ครับพี่
ผมรู้สึกว่าการชาร์จใน 330e อ่ะไม่ได้ไม่ดีนะแต่ว่าชาร์จแล้วเนี่ยมันวิ่งได้น้อย
ครับ ครับผม
แล้วก็เลยประกอบกับช่วงนี้เทสลามันออกมาพอดีก็เลยรู้สึกว่าไหนๆจะชาร์จแล้วชาร์จไฟฟ้าไปเลย
อ๋อคือมีแผนจะเอาเทสลาอีกถูกไหมพี่
ได้มาแล้วได้
ได้มาแล้วด้วยโอ้โห
ใช่ได้มาแล้วโมเดล3 Performance
ครับผมอันนี้ผม
แรงกระชากเลย
ครับผมอันนี้ผมถามนิดนึง feeling เมื่อก่อนขับตัว plug-in แล้วพอมาเป็น M340 feeling แตกต่างไหมพี่ต้น
คือผมรู้สึกว่า feeling เรื่องของช่วงล่าง
ครับ
ตัวนี้มันอาจจะแน่นขึ้นไปอีกเพราะว่าเครื่องยนต์หน้ามันค่อนข้างหนัก
ครับพี่
แล้วก็ช่วงล่างก็เป็น adaptive เหมือนกันใช่ไหมครับแต่เรื่องของอัตราเร่งความแรง
ครับผม ครับผม
ผม ไม่ต้องบอกเนาะมันชัดเจนอะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเครื่อง M Power ครับผม
ตัวนี้ 387 แรงม้าใช่ครับแล้วก็เป็น 3,000 เทอร์โบคู่ด้วยใช่ไหมครับแรงอยู่แล้ว
ครับผม เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะเพื่อนว่า M340 lci คันนี้มีของแต่งอะไรบ้างตอนนี้แต่งไปถึงไหนแล้วเนี่ยพี่ต้น
ตอนนี้เพิ่งเริ่มไป4อย่าง
ครับพี่
มีค้ำมีกรองเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนท่อแค่นั้นเองครับ
อ๋อโอเค
step แบบ step รถศูนย์อะ step รถศูนย์เลยเดิมๆ
ครับผมครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านิดนึงอย่างด้านหน้าอันนี้คือเดิมโรงงานถูกไหมพี่ต้น
รถคันนี้ถ้าดูภายนอกนะ จะเห็นที่มันแตกต่างจากเดิมอย่างเดียวเลยครับภายนอกก็คือเบรกเพราะตัวนี้ใช้เป็นเบรก
อ่า อ่าครับผม
M Performance ที่เบิกศูนย์กัน
อ่าครับผม
ราคาประมาณแสนต้นๆน่ะ
ครับผม
ใส่ตัวนี้ข้อดีคือ BSI ไม่หลุด
อ่าครับ
ระหว่างที่เราใช้รถในระยะรับประกันเนี่ยถ้าเบรกจานเบรกเราเปลี่ยนได้ฟรีอยู่แล้วด้วยนะครับ
อ่าครับผม ครับผม
ก็อย่างที่จะเห็นได้ชัดเจนคือตัว LCI เนี่ยกระจังหน้ารุ่นนี้จะให้มันเป็นสีดำแล้ว
อ่าครับพี่
แล้วก็ที่เด่นๆเลยเนี่ยเดิมๆเลยนะครอบกระจกแบบนี้
อ่าครับ
ที่มันมาเป็นทรง M แบบนี้
อ่า
มันเท่มาเลยเนาะ
ครับผม
ใช่แต่ถามว่า
อันนี้คือให้มาจากโรงงานเลยเหรอพี่
ใช่มันจากโรงงานเลยแต่คันนี้
อ๋อ
เป็นล็อตที่ 2 ของรถรุ่นนี้นะครับล็อตแรกเนี่ยที่ออกมาส่งมอบกันไม่มีกล้องรอบคัน
อ่าฮะ อ่าครับพี่ เอาเหรอ
ใช่แต่รุ่นนี้มีกล้องรอบคันแล้วที่ผมเห็น M340i LCI ที่ออกมาคันแรกๆจะเป็นโลโก้สีขาว
อ๋อ อ่าครับพี่
โลโก้ 50 ปี
อ่าครับพี่
ล็อตนั้นจะไม่มีกล้องรอบคันแต่รถผมจะเป็นโลโก้ปกติแล้วได้กล้องรอบคันกลับมาคุ้มปะคุ้มนะ
อ๋อ อ่าครับพี่ โอเค เออใช่คุ้มมากล็อตสองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านั้นเพื่อนก่ระจังหน้าเขาให้มาแบบนี้เลยนะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะ
<laughs> ผมก็ว่าคุ้มนะ ใช ใช่ กันชนด้วย
คือเราไม่ต้องไปเปลี่ยนตังเลยนะเพื่อนปกติถ้าเกิดโฉมก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัวสีซีเรมเกนะพี่เนาะ
ตัวนั้นแพงกว่า
อ่าใช่ออกทองทองแต่ว่าอันนี้คือเขาให้แบบคุมโทนดำมาเลยนะเพื่อนกระจังหน้านะ
ตัวนั้นแพงกว่า ผมว่าคุมโทนดำมันดูดุสปอร์ตดีครับ
อ่าใช่พี่แล้วอย่างไฟหน้าหลายคนสงสัยเนาะว่าตัว LCI คือเขาไม่ให้ไฟเลเซอร์มาถูกไหมพี่
ไม่มีแล้วตัดออปชั่นทั่วโลก
ไม่มีแล้วตัดออกไปหมดแล้วนั้นเพื่อน
ครับ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดคือสีรถ
อ่าครับพี่
Brooklyn Grey เป็นสีใหม่ประจำปี
อ่าครับผม
2023 ในซีรีส์ 3 G20 ตัวนี้นะครับมีทุกรุ่นตั้งแต่
อ่าครับผม
320D 330e และ M340i
อ่าครับ
สีนี้จะมีหมดนะครับนี่
แต่ไม่ต้องเพิ่มตังค์ถูกไหมพี่
ไม่เพิ่ม
ไม่ต้องเพิ่มอ่า
แล้วก็ถ้าเป็น M340i รถสี Brooklyn Grey สีดำสีขาวจะได้เบาะสีแดง
อ๋อโอเคโอเค
แต่รุ่นก่อนเนี่ย M340i รุ่นก่อนเนี่ยไม่มีน้ำเงิน
อ่าครับพี่
รุ่นใหม่มีน้ำเงิน
อ่าครับพี่
น้ำเงินเนี่ยจะได้เบาะดำ
โอเคครับผมอ่ะ
เป็นรุ่นเป็นสีเดียวที่ได้เบาะภายในดำ
อ่าครับผมก็ตั้งแต่ตัว
ครับ
320 ดีเซลจนไปถึง M340i หน้าตาแบบนี้หมดเลยถูกไหมพี่
หน้าตาใกล้เคียงอาจจะต่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่าง 320D ไม่มีซันรูฟ
ใกล้เคียงกันหมดเลย โอเค อ่าครับผมไม่มีซันรูฟอ่า
ใช่ ภายนอกอย่างที่บอกก็จริงๆแล้วรุ่นนี้มันได้เบรกแดงมาเลยนะแต่เบรกแดงที่มันให้มาจะเล็กกว่า
อ่าครับผม อ่าครับผม
อันนี้ก็เลยเป็นเบรก M Performance
อ๋อนี่คืออัปเกรดเพิ่มนั้นเพื่อนก็คือเป็นเบรกเอ็มเพอร์
ใช่ ถ้าเคยดู G20 ไปแล้วจะรู้แล้วว่ารุ่นนี้ใส่กันเยอะมาก
อ่าครับผมเอาจริงมันแทบไม่แตกต่างเนอะพี่เนาะเบรกเดิมติดรถถูกไหมพี่มันเป็นเบรกสีแดงเนาะแต่ว่าพอเป็นเบรกเอ็มเพิร์มจะใหญ่ขึ้นและจานเขาจะใหญ่ขึ้นแล้วก็จะเจาะรูนั้นเพื่อนถ้าจานเดิมเขาจะเป็นเรียบๆนะล้อรู้สึกว่าเป็นล้อลายเดิมด้วยถูกไหมพี่
ผมว่ามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ผมดูว่ามันเป็นลายเดิมแต่ว่ามันจะออกเป็นคนละสี
อ่า อ่าใช่ใช่เป็นล้อลายเดิมนั้นเพื่อน
ออกเป็นสีแบบดำดำหน้าเงาขอบเงา
ครับผมแต่พอเป็นตัว LCI เขาจะเป็นล้อเหมือนคล้ายๆสองสีตรงนี้เขาจะเป็นสีดำๆนะแล้วตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีเงินนั้นเพื่อนเอาจริงล้อเดิมผมว่าสวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าช่วงล่างตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนโช้คอะไรถูกไหมพี่ต้น
ตัวนี้เป็นโช้คอัพ Adaptive โช้คไฟฟ้านะครับ
อ่าครับผม
รุ่น LCI เนี่ยมันให้ Adaptive มาตั้งแต่ 320D เลย
อ่าครับพี่
ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะมันจะออกนุ่มนวลใช่
คุ้มมากผมบอกเลยคุ้มใช่
ทุกรุ่นให้ยาง run flat จะไม่มียางอะไหล่
อ่าครับผม ครับผม
ใช่ก็คือเป็นโช้คไฟฟ้าทุกรุ่นเลยครับ
อ่าครับพี่
ล้อเดิมความสูงเดิมล้อตัวนี้เป็นขอบ 19 ยางหน้า 225 40 ยางหลัง 5535 2.9 เป็น
อ่าครับผม ครับผมเอาจริงน่าจะสเปคเดิมเลยป่ะพี่ใช่ไหม
run flat ของอิตาลี เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สเปคเดิมเลยอ่ะ
เหมือน 330e เลย
ครับผมแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือนี่เลยกระจกเป็นทรง M นั้นเพื่อนถ้าเกิดเราไปเบิกตามศูนย์น่ะแบบเนี้ยหลักหมื่นนะเพื่อนเป็นทรง M3 เลยนะสวยมากสวยมาก
อย่างนี้ก็เหมือนเดิมนะมือเปิดเดิมประตูเดิมทรงเดิมซันรูฟเหมือนเดิม
ครับผมมือเปิดเดิม สลูปเดิมแต่ว่า
มิติรถก็เหมือนเดิม
ไม่ได้หลังคาคาร์บอนนะพี่เนาะ
คาร์บอนจะมาบ้านเราน่าจะมาใน M นะครับ
ครับผม
แล้วก็อย่างรุ่นนี้ G20 นะตรงนี้มันจะเท่นะเห็นปะ
ใช่พี่เพราะว่าเหมือนแบบ
ใช่
มันเป็นคล้ายๆเหมือน frameless อ่ะเพื่อน
เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับผมผมไปดูล้อท้าย ล้อท้ายก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนยางติดรถเป็น run flat นะเดี๋ยวเรามาดู
เท่าที่เห็น LCI ก็จะมีเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวเราดูด้านท้ายนิดนึงอย่างด้านท้ายมีแต่งอะไรไหมพี่ต้น
ด้านท้ายไม่มีเลยถ้าเป็น
ฮะ
M340i เนี่ย diff หลังมันมาทรงนี้เลย
ครับพี่
ปลายท่อมาทรงนี้เลยตัวนี้ก็มีมาให้
ครับผม
นะครับ LCI จะมีมาแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็น 330e ปลายท่อจะเป็นทรงกลมๆ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่แต่ที่บอกว่าเปลี่ยนท่อ M เพอมาเนี่ยมันเปลี่ยนตั้งแต่กลางมาถึงปลายแต่ภายตรงปลายด้านนอกเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างเพราะว่ามันมาจบที่กันชนเดิม
ครับผม อ๋อโอเคก็คือกันชนอ่ะจะหน้าตาคล้ายๆกันเลยนั้นเพื่อนแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือถ้า M340 เพื่อนๆจะได้กรอบตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมเลยเนาะพี่เนาะ
เต็มเปิดได้ด้วยนะ
ก็คือเป็นกรอบท่อเลยเพื่อนไฟท้ายทุกอย่างเหมือนเดิมนะแล้วก็
ใช่รุ่นนี้ ผมว่าไฟท้ายมันคล้ายๆไหม
ที่ ใช่ผมว่าเหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมแล้วก็
แต่กันชนปลายท่อหางหลังดูดุขึ้นนะ
ใช่แล้วก็สิ่งที่ให้มานั่นก็คือนี่เลยตูดเป็ดก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้คันนี้มีเปลี่ยนท่อมาด้วยถูกไหมพี่ต้น
เปลี่ยนท่อครับเปลี่ยนท่อ
ก็คือเป็นของ M เพอร์เนาะพี่เนาะ
ใช่
ท่อเดิมมันดังไหมพี่ต้น
ท่อเดิมดังแบบสุภาพ
อ๋อดังแบบสุภาพ
ใช่แต่ว่าถ้าท่อ M เพอเนี่ยมันอาจจะมีเสียงเพิ่มขึ้นมาเวลาจังหวะ warm รถอะจังหวะ cold start แล้วก็จังหวะโหมดสปอร์ตแล้วเวลายกคันเร่งก็จะมีเสียง
ครับพี่ อ๋อ โอเคเดี๋ยวขอดูภายในนิดนึงพี่ต้น
เปิดเลย
เพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะเจ้า M340i ตัว LCI นะ อย่างเข้ามาข้างในที่ผมชอบมากนั่นก็คือฝั่งตรงคอนโซลคาร์บอนนะพี่เนาะ
นี่ไงมันคอนโซลคาร์บอนหมดเลย
อันนี้คือเขาให้มาจากโรงงานเลยนั่นเพื่อนโอ้โห
รุ่นนี้หัวเกียร์หาย
อ๋อหัวเกียร์หายครับผม
ใช่ LCI หัวเกียร์หาย ปุ่ม 1-8 ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BM ตรงนี้ก็จะหายไป
อ๋อเอาออกหมดเลยครับพี่
ใช่ ตัวนี้เขาเรียก iDrive เวอร์ชัน8 มี
อ๋อเป็นจอยาวเลยเนาะ
Head Up Display
ครับผม
นะครับ แล้วก็เวลาผมอยากให้เห็นเวลาแบบกด on น่ะ
ครับพี่
ดูนะ
อ๋อเขาจะเป็นจอยาวแบบนี้เลยอ๋อแต่เขายังแบ่งกลางให้เนาะพี่เนาะ
ใช่ มันมีตรงนี้นิดนึงใช่ครับ
เขายังแบ่งให้โอเคโอเคก็คือเขาเป็นจอยาวไปเลยนะเพื่อนก็คือจะไม่เหมือนโฉม G20 เลยนะ โอเคแต่ว่าตรงนี้คือเกียร์เขาจะหายไปเลย
เกียร์จะหาย
ก็คือเราไม่สามารถเล่นเกียร์ตรงนี้ได้ถูกไหมพี่
เป็น ได้ดินี่ไงเล่น S ได้แต่ว่าเป็นสวิตช์
เอ้าเหรอ
ใช่นี่ไง S เห็นปะเห็นไหมขึ้นละ S1
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับผมพวงมาลัยยังเดิมอยู่เนาะพี่ต้นเนาะ
พวงมาลัยเดิมเลยครับพวงมาลัยเดิมทุกอย่างก็เหมือนเดิมแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ
พวงมาลัยยังเดิมอยู่โอ้แต่ ครับผม
ตรงเนี้ยพอหัวเกียร์หายแล้วก็
อ่าฮะ
หน้าจอยาวขึ้นเนี่ยที่รู้สึกถึงความแตกต่าง
ครับพี่ ครับพี่
อย่างพวก ambient light อะไรก็จะมีเหมือนเดิมครับ
ambient light คล้ายๆเดิมนั้นเพื่อนอู้แต่ผมชอบตรงนี้มากเลยเป็นคาร์บอนแบบเงานั้นเพื่อนหูก็คือติดมาจากรถเลยภายในเขาก็จะเป็นเบาะแดงแบบนี้นั้นเพื่อนนี่เบาะแดงแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ใช่ เบาะแดง belt ก็จะมีตรงนี้มีคลิ
ก็คือจะเป็นของ
ปสี รู้สึกก่อนตัว
บ่งบอกว่าเป็นตัว M340 นั้นเพื่อนแล้วก็เบาะนี้ก็คือไม่ถูกตัดเนาะพี่เนาะไฟฟ้ายังเหมือนเดิมถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
ยังเหมือนเดิมนั้นเพื่อนโอเคฝั่งตรงนี้ก็ยังเป็นพวกลำโพง Harman Kardon ก็คือเหมือนเดิมนั้นเพื่อนอ่ะประมาณนี้พี่ต้นและอย่างห้องเครื่องขอดูห้องเครื่องได้ไหมพี่ต้น
มาเปิดให้ดูมา
เดี๋ยวดับเครื่องให้ผมหน่อยพี่นิดนึง อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเจ้า M340i ตัว LCI กันนิดนึงนะว่าจะมีทำอะไรบ้าง
ถ้าเข้าใจไม่ผิดเครื่องมันตัวเดิม
ครับผมก็คือไม่ได้มีปรับจูนอะไรเพิ่มถูกไหมพี่
ใช่
เรามาดูเครื่อง อย่างคันนี้
แต่ว่ารุ่นนี้จะตัด option ไอ้ค้ำมาเพราะก่อนหน้านี้
อ๋อ
BM จะให้เป็นค้ำแท่งตรงนี้แท่งหนึ่ง
ครับพี่
คู่หนึ่ง
ครับพี่
รุ่นนี้จะไม่มีมาให้
อ๋อแต่เอาออกเหรอ
เขาไม่มีมาให้ตัด option
เอาออกแต่ว่าพี่ต้นก็ไปใส่ค้ำมาเพิ่มนะพี่เนาะ
ใช่ครับแล้ว
ก็คือเป็นของ
ก็มีเปลี่ยนกรอง
คัตโกะนั้นเพื่อนทำไมถึงเลือกเป็นแบรนด์คัตโกะพี่
ผมว่ามันสวยครับมันได้ 4 จุด
ฮะ ครับผม
ราคาไม่แพง
ครับผมตอนนี้มีของเลยถูกไหมพี่ต้น
ใช่ มีของครับชิ้นละ 9,000
มีของเลย ชิ้นละ 9,000 อ่ะ
ใช่มันได้4 จุดแบบนี้
สำหรับใครสนใจนั้นเพื่อนไม่ว่าจะขับตัวดีเซลหรือว่าตัว E หรือว่าตัว M340 ก็มาใส่ค้ำหน้าได้และอย่างกรองมีเปลี่ยนเพิ่มถูกไหมพี่
กรองอันนี้ใช้ของ BMC 3,000 กว่าบาท
ก็คือเป็นแผ่นกรอง BMC นะครับผมใส่แล้วเพิ่มม้าด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ใส่แล้วเพิ่มม้าด้วยได้เลยพี่ต้นประมาณนี้ถ้างั้นรบกวนพาไปขับรถเล่นหน่อยนะพี่
ไปดิไป
ได้เลยอันเพื่อนเดี๋ยวเราไปลองขับกันนิดนึงมาดูซิว่าคันนี้ feeling จะประมาณไหนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อรถเลยครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กันข้างในเจ้า M340 ตัว LCI แล้วนะอันนี้ผมถามนิดนึงพี่ต้นอย่างคันนี้โปรเจกต์ต่อไปมีจะทำอะไรเพิ่มไหมพี่
คิดว่าจะโหลดครับก็คือดูโช้คตัว
จะโหลด
KW ไว้
ครับพี่อ๋อ
มันจะเป็นรุ่น DDC ที่มันสามารถเสียบเข้ากับปลั๊กโช้คไฟฟ้าได้เลย
อ๋อครับผมครับผม
ดังนั้นเวลาปรับโหมด comfort โหมดสปอร์ตเนี่ยโช้คอัพมันก็จะปรับตามโดยที่เราไม่ต้องมานั่งปรับเอง
อืม ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใส่ตัวที่มันไม่สามารถปรับไฟฟ้าได้ผมรู้สึกว่ามันเสียดาย option นี้นะ
มันก็จะต้องมีตัวหลอกไฟฟ้าและ option นี้มันก็จะหายไป
ใช่พี่ ใช่เอาจริง option เนี้ยถ้าเป็นต่างประเทศอะกด
นะครับ
option เนี้ยหลักแสนนะทุกคนอยากจะบอกนะครับผมแต่ว่าข้อดี G20 เอ้ยไม่ใช่ดิตัว320 LCI เขาก็ให้มาถูกไหมพี่
ใช่รุ่น LCI ให้โช้คไฟฟ้าทุกรุ่น
ครับผม
ดังนั้นใครจะเปลี่ยนโช้คเนี่ยอาจจะต้องใส่ตัวปรับไฟฟ้าเพิ่มนะครับตัวหลอกไฟฟ้า
อืมครับผมครับผม ครับผมแล้วคันนี้อนาคตมีจะจูนเพิ่มไหมพี่ต้น
เห็นเขาว่ามันยังจูนไม่ได้นะ
อ๋อมันเป็น
ถ้าจูนได้ก็ไปแน่นอนครับ
อ๋อเตรียมจูนด้วยด้วย
ใช่ใช่ถ้าจูนได้ก็ไปแน่นอน
ครับผมอย่างพอเปลี่ยนท่อมาแล้วความรู้สึกแตกต่างกับรถเดิมไหมพี่
ผมว่าเสียงมันเพราะขึ้นอ่ะเวลาเหยียบเงี้ยแล้วเวลายกอ่ะ
อ่าฮะ
เนี่ย เสียงมันค่อนข้างเร้าใจ อ่ะ
มันจะมีแบบปุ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 บหน่อยหนึ่งถูกไหมพี่
เวลายกมีปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่คือยังไม่ได้จูนนะ
อ่า อ่าครับผม
ยังไม่ได้จูนแล้วก็ผมว่าอัตราเร่งก็
ครับผม
ทันใจอ่ะ
อ่าฮะ
เรียกว่าทันใจน้ำมันก็ลดทันใจเหมือนกัน
อ่าฮะ <laughs>
ประมาณนี้แล้วก็เท่าที่ลองขับมาตอนนี้เพิ่งใช้มาแค่200โลนะผมว่ามันเป็นรถที่ตอบสนองดีมาก
ครับผม อ่า อ่าฮะ
ทั้งช่วงล่างทั้งพวงมาลัยแล้วก็
อ่าครับผม
เรื่องของอัตราเร่งเนี่ยประมาณนี้ครับ
อ่าครับ แต่พวงมาลัยก็ยังเป็นทรงเดิมเนาะพี่เนาะทรงเดิม
ทรงเดิมทรงเดิมแต่เวลาเราขับอ่ะมันรู้สึกว่า มันตามมืออ่ะ
อ่าครับพี่
ตามมือตามสั่งมากเลย
ครับพี่ช่วงล่างบอกเลยว่าดีนะเพื่อนนุ่มนุ่มใช่นุ่ม
ครับ นุ่มนะ เออนุ่ม นุ่มแต่แน่น
ใช่ช่วงล่างเดิมผมว่าดีนะตัว LCI อันเพื่อน
คือก่อนหน้านี้ผมใช้ Benz C Class ด้วย
อ่าครับพี่
W206 ผมว่ารุ่นนี้มันนุ่มแน่นกว่า
ครับ ครับเออเวลาเข้าโค้งนี้แบบ
พอสมควร ใช่
อันนี้เลยรู้เรื่องเลยนะเพื่อน
ใช่ใช่เป็นก้อนๆเวลาวิ่งมันไปก้อนๆเลย
อ่าครับผม ครับผมเออผมอยากรู้พี่ต้นเผื่อหลายๆคนอยากจะจองตอนนี้รอรถนานไหมพี่ตัว M340 แล้วเป็นสีนี้ด้วย
ของผมจอง ของผมจองธันวา
ธันวามกรากุมภามีนา
เพิ่งได้มาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
โอ้ประมาณเกือบ3 เดือนเลยนะพี่เนาะ
รับวันที่ 31 ธันวา4 เดือนประมาณ4 เดือน
โอ้ 4 เดือนโอ้โหใช้ได้เลยนะเพื่อน
4 เดือนแต่ก็ต้องดูนะว่ารถมีกล้องหรือไม่มีกล้อง
อ๋อ
ใช่คันนี้มี Head Up Display ด้วย
อ่าครับผมก็ไม่โดนตัดเนาะมีที่ชาร์จไอตัว wireless ให้ไหมอ๋อมีก็คื
ใช่ Wireless มีแต่ช้าช้า
อยังเหมือนเดิมนั้นเพื่อนยังเหมือนเดิม
ใช่ใช่มี
แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นั่นก็คือนี่เลยคาร์บอนที่ผมพูดอะก็คือจะเป็นคาร์บอนแบบเงานะเพราะถ้าเกิดเราไปซื้อที่เป็นของแต่งเพิ่มอะมันจะเป็นตัว M p e r นะเพื่อนซึ่งมันจะแตกต่างกว่าอันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนอังเงาแต่ว่าถ้าเกิดเป็น M p e r มันจะเป็นแบบเป็น dry carbon นะเพื่อนก็คือเป็นคาร์บอนแบบด้านนะ
แพงไหมแพงนะ
แพงพี่เพราะว่าผมเปลี่ยนมา40,000พี่แพงมากแพงมาก
<laughs> เออ
น่าจะประมาณนี้ภายในก็จะเป็นเบาะแดงนะเพื่อนอ่ะ
ใช่จริงๆตอนนี้ตระกูล340เนี่ย
อ่าครับพี่
มันมี M240 ด้วยนะ
อ่าครับผม
แล้วก็มี M440 อีก
อ่าอันนั้นเครื่องเดียวกับตัวนี้ปะ
ใช่ เครื่องเดียวกันหมด
อ๋อเครื่องเดียวกันหมดแต่แค่ได้
ใช่
body รถที่เป็นสองประตูถูกไหมพี่
บอดี้ใช่ สองประตูเล็กสองประตูใหญ่แล้วก็อันนี้สี่ประตู
อ่าฮะอ๋อ โอเคแต่ว่าเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันถูกไหมพี่
ใช่
เป็นเครื่องบล็อกเดียวกัน
ใช่ครับ
โอเคแล้วอย่างคันนี้ราคามันแพงกว่าตัวก่อนหน้านี้ไหมพี่
รู้สึกมันจะขึ้นมา100,000นะครับก่อนหน้านี้มัน3999
100,000 อ่าฮะคันนี้จบเท่าไหร่พี่
ตัวนี้มัน 4099
อ๋อเพิ่มประมาณ100,000
ขึ้นมา100,000 แต่ว่ายังไม่รวม BSI
ประมาณ 100,000 อือหือ
ใช่
รวม BSI ก็ลองบวกไปอีกนะเพื่อน
เออบวกมานิดนึงประมาณนี้แต่คุ้มแหละผมว่าใช้ BM มี
<laughs> บวกไปนิดนึง ครับผม
BSI คือคุ้มสุดละ
ใช่พี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีหมดอะไรที่มันเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนอะเข้าศูนย์ไปได้เลยศูนย์เขาจัดการให้หมดเลยนะเพื่อน
ใช่ ผมว่าเสียงดีนะ อ่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ถือว่าดังจนน่ารำคาญนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ใช่เออมันดังแบบแน่นๆทุ้มๆนั้นเพื่อนแต่ว่ามันก็ไม่ดังมาถึงเข้าห้องโดยสารนะพี่เนาะ
ใช่
ครับผม
มีอรรถรสในการขับขี่
อ่าครับผม
แล้วก็เร้าใจนิดๆเนี่ยประมาณเนี้ย
ครับผม เออแล้วอย่างเบรกมีหลายคนน่าจะสงสัยพี่
ปรับ อือฮึ
เบรกเดิมกับพอมาเป็นเบรก M Perf ต่างไหมเพราะว่าเบรกเดิมอ่ะเขาเป็นสีแดง
เบรกเดิมเนี่ย
อ่าฮะ
มันคือเบรกตัวเดียวกับ 330e นั่นแหละ
อ๋อแต่แค่ทำสีคาลิปเปอร์
แต่ก่อน minor เนี่ยมันจะเป็น สีน้ำเงิน
ครับพี่
รุ่นใหม่ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน
ครับพี่ ครับพี่
ประมาณนั้นครับ
อ๋อแค่เปลี่ยนสีเนาะพี่เนาะ
แต่มันใหญ่ขึ้นหมายถึงว่าเรามาเปลี่ยนเป็น
อ่าฮะ
M P เนี่ย
อ่า
มันจะใหญ่ขึ้นทั้งหน้าและหลัง
อ่า ครับผมแต่ว่าเบรกแดงที่มันติดมาให้อยู่แล้วอ่ะมันคือเบรกตัว
ใช่
M Sport ถูกไหมพี่แต่แค่ทำสีแดง
ใช่ ใช่ LCI เป็นสีแดง
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
ก่อน LCI เป็นสีน้ำเงิน
เข้าใจแล้วเพราะว่ามีหลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยมันต่างกันยังไงเพราะว่าตัว LCI อ่ะตัว plug-in อ่ะให้เบรกแดงมา M340 ก็ให้เบรกแดงมาแต่บอกก่อนว่ามันคือเบรก
ใช่ ใช่
M Sport นี่แหละเพื่อนจากสีน้ำเงินเขาเปลี่ยนมาเป็นสีแดง
แต่ก็เอาไปใส่กับ
ประมาณนี้
M ไปใส่กับ 320D ได้นะ
ครับผม
ถ้าถอดมาแล้วอ่ะ
เพราะมันเป็นของตรงรุ่น
ใช่ใส่ได้ใส่ได้
ครับผมได้เลยประมาณนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่ต้นฝากร้านนิดนึงปกติร้านทำอะไรบ้างพี่
ร้าน Auto Addict Thailand ก็แต่งรถครับหลักๆคือแต่งรถเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้ค
ครับ ครับ
อัปเกรดระบบเบรกช่วงล่างติดฟิล์มประมาณนี้ครับอยู่ปิ่นเกล้าหลังไปรษณีย์ตลิ่งชัน
ครับ โอเค อ่า
แล้วก็ปิดวันอาทิตย์ครับ
ครับผมใคร
ฝากเบอร์โทรไว้แล้วกันเนาะ 086 321 4000 ครับ
ได้เลยพี่ อ่า
ใครเล็ง BM อยู่เนี่ยจะ 320D 330e หรือ 340i
ครับ
อยากจะแต่งเพิ่มหรืออยากจะปรึกษาอะไรเพิ่มก็ทักมาหาได้เลย
อ่า ครับผมได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้นะเพื่อนเอาเป็นว่าใครอยู่แถวนี้ก็ลองเข้ามาดูได้นะเพื่อนมาแต่งกันได้อ่ะประมาณนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วผมบ๊ายบาย
ครับผม ได้สวัสดีครับ